ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແລະ ສຳລັບມື້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ກະສະບາຍດີตอนสายๆ ตอนนี้กะ 11 โมงแล้วเนาะพี่น้อง สาวคำก็เลยพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งอันข้าวนาโคกเนาะ เพราะว่าตั้งแต่ดำแล้วมีได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเລີຍเนาะว่างามส่ำใด ว่าเປັນแนวใดเนาะ ข้าวนาโคกนี่เป็นตางามอยู่บ่ หรือว่าขี้ร้ายบ่ หรือแนวเลอหั้นนะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำเดียวเนาะ มื้อนี้ก็มากับน้องย่าน สบายดีแน่น้องย่าน
สบายดี
สบายดี บัดนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเລີຍเนาะพี่น้อง อันนาโคกสาวคำก็อยู่ทางนั้นเนาะพี่น้อง ทางพุ้นละเนาะ เดี๋ยวสาวคำสีนำพาพี่น้องไปเบิ่งเลยเนาะ ตอนนี้ก็กำลังย่างไป กำลังแดดเนาะพี่น้อง เพราะว่ามาในช่วงแดดนะ อันนี้นาเพิ่นเนาะพี่น้อง นาเพิ่นนี่บ่แม่นนาสาวคำ เด้ ฮอดแล้ว นาสาวคำตัวนี้เนาะพี่น้อง เด้ ฮอดพุ้นเนาะพี่น้อง และสาวคำสิพาเลาะไปเบิ่งทางนั้นเนาะ และสิมาเบิ่งทางนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เด้เนาะพี่น้อง กางามอยู่เนาะ สำหรับปีนี้หั้นนะ ปีแล้วนี่กางาม ข้าวนาโคก เสื้อพูยกะสอบหนึ่งเนาะพี่น้อง กางามได้อยู่เนาะ อันส่วนหลายสิเสื้อข้าวเต้หั้นนะพี่น้อง ข้าวสูงมีได้เสื้อเนาะ นาโคก มีแต่ข้าวเต้หมดเนาะ แต่ละเฮือกะ ดีฮอดพุ้นแล้วเนาะ ฮอดกกไม้ว่าพุ้นแล้วเนาะ แถวๆ นั้นเนาะ กางามอยู่ ทางนี้เนาะพี่น้อง สาวคำสิพาพี่น้องไปเบิ่งทางพุ้นเนาะพี่น้อง ทางอันเถงเนาะ ทางเถงนา เฮือหน้ากะน้ำเต็มอยู่เนาะพี่น้อง ส่วนหลายนาโคกนี่กกไม้กกตอกกะหลายเนาะพี่น้อง มาพี่ล่าย่าน เด้ อันนี้กะแม่นกล้ายังเหลือเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้เนาะ อันนี้กล้าเหลือที่ว่าอันเหลือตอนดำเนาะ มีได้ลกออกเลยนะ สำหรับตัวนี้เนาะ เบิ่งแต่ละบ่อนกะพอเบิ่งอยู่เนาะพี่น้อง กะงามได้อยู่หั้นนะ สำหรับข้าวนาปีนี้เนาะ เด้ มองนี่กะเนาะงามอยู่หั้นนะเด้ อันส่วนหลายสิอันเสิร์นข้าวเต้หั้นนะพี่น้อง นาโคกค่ะ ข้าวเต้หมดเลยเนาะ บ่มีข้าวสูงหั้นนะ กะส่ำนี้เนาะ ประมาณนี้ ตอนนี้ก็มาย่างมาก็ฮอดเถงนาน้อยแล้วเนาะพี่น้อง ส่วนว่าหลังเถงก็ได้กู้หมดแล้วเนาะ คืออันตอนช่วงดำนาหั้นนะพี่น้อง อันเขาอันสาวคำนะเอาแพยางมุงเอาเนาะพี่น้อง หลังเถงหั้นนะ <laughs> ก็เลยแบบแล้วนาแล้วก็เลยพากันกู้เอามือเนาะ ก็เลยยังแต่อันหลังกางยางอยู่แบบนี้เนาะพี่น้อง หลังบ่มี ພຸ້ນລະ บัดเกี่ยวข้าวกะ บางเทื่อกะมุงคือเก่า บางเทื่อกะบัดเกี่ยวข้าวสิกินข้าวตามเฮือนา ตามฮ่มไม้กะได้เนาะพี่น้อง แต่ว่าช่วงยามฝนนี่เฮาได้มุงหลังเนาะ ได้มุงหลังเถง ได้เอาอันแพยางมุง เดี๋ยวไปเบิ่งอันเคอๆเนาะ ไปเบิ่งเถงนาน้อยเฮาเคอๆก่อน เด้พี่น้อง หลังเถงกะ <laughs> เอามือไว้เฮือนแหละเนาะ หลังเถงกะ มื้อนี้กะแดดอะลีอะลอเนาะ กับยังเตงหน่อยนึงเนาะ ปะเอาไว้เลย ບ່ອນກິນข้าวกินน้ำตอนช่วงดำนาเนาะ อันนี้ข้าวนากะ พอเบิ่งอยู่เนาะ แถวแคมเถงกะเนาะพี่น้อง กะงามอยู่ บางเฮือกะน้ำบ่มักอั้งเด้พี่น้อง มันก็เลยเยอะสีแดงๆแน่ บางเฮือที่ว่าอันอยู่ตามแคมฮ่องเนาะ ทางนั้นแม่นชายฮ่องเนาะพี่น้อง ชายฮ่องชายเมืองหั้นนะ และหม่องนี้กะเฮือนาตัวที่ลุบๆเด้ มันเฮือลุบ มันกะสีเขียวๆงามๆกว่าหมู่แน่เนาะพี่น้อง หม่องนี้ เดี๋ยวสาวคำสิพาพี่น้องเลาะไปพู้น ไปทางเทิงพู้นเนาะบัดนี้ ป้า ฮ่มไม้นี่เย็นเด้เนาะยาน เย็นบ่ยาน สาวคำกะสิพาพี่น้องย่างเลาะไปพู้นละเนาะพี่น้อง ทางเทิงพู้นเนาะ ยังมีได้พาพี่น้องไปเบิ่งเลยทางเทิง กะพาย่างเลาะไปก่อน แดดอะลีอะลอมื้อนี้กะพี่น้องเอ้ย หม่องนี้บ่ได้ดำซะเลยเนาะพี่น้อง มาเบิ่งหม่องนี้ หม่องนี้ก็ข้าวเขียวงาม แบบส่วนหลายมันกะงามลื่นกันละเฮือละใดนี่นะพี่น้อง ดำเนาะปีนี้ กะงามอยู่เนาะยาน อันนี้แม่นทางเทิงเนาะพี่น้อง กับทางพู้นฮอดพู้นแล้วเนาะพี่น้อง นาโคกก็ได้ กะทางเทิงคือสิไคๆแน่เนาะ ບ່ອນแบ บน้ำตาบ้านผู้ไหลลงมาเนาะ หม่องนี้กะเนาะยาน แบบว่างามลื่นกันกันละเฮือละสองนี่แหละ กะหั้นห้าวเดียวเมิดเนาะ ป้า กกหมากพี่เลยนี่ หมากตูมได้เนาะนี่ ย่างมาพี่ละ น้องยานยังซึ้งอยู่เนาะพี่น้อง ย่างเลาะก็ได้ มองนี่เดี๋ยวน้องพี่น้องงามกว่าหมู่ ทั้งเทิงสุดเลยนี่เนาะ แถวนี้เนาะงาม ไปย่างก่อนละยาน ป้าผักสะแงะก็หลายๆพี่น้อง ป้าผักสะแงะงามได้ยานเลยนะ มีแต่ดอกงามๆเนาะมีแต่ยอดงามๆ เจอแกงหน่อไม้เด้แซ่บผัดจะเป็นเบอร์อันนั้นได้พี่น้องเอ้ย แบบเบอร์แดงๆค่ะนะเดี๋ยวมองนี่เนาะมองกลางๆมองแคมผัด กะสูงๆขึ้นแน่เนาะ คือสิแม่นน้ำบ่มักอ่างเฮอนี่นะ นะ มันเยอะแดงเนาะยาน เดี๋ยวพี่น้อง แดงเนาะเฮอนี่ นี่มองนี่เยอะแดงเนาะ กับเฮอนี่ก็เยอะแดงแน่อยู่ แถวๆนี้เนาะพี่น้อง ได้ยัน ผู้ไปทางนั้นละปะน่ะเดทางมือทาง ตอนนี้กกำลังสีผ้าน้องย่านมือเฮิรนแล้วเนาะพี่น้องบัดนี้กะ พักไทเฮาสองคนก็สิพากันมือละ จักมะพี่เหลือก็นี่นะจักกกมะพี่เหลือ มาสมอเนาะมาสมอกินบ่ย่านมาสมอ เยอะบ่สีฟาดฟาดได้ ตอนนั้นกะ กินจำเก๋อละ นะ พี่น้องมาสมอเนาะ ถุงเติบเลยยันเลย มันฟาดได้กินบ่เฮ้ย ยัน นี่เฮ้ยนี่ก็งามอยู่ได้ ยันนี่นะ เฮ้ยนี่ก็งามอยู่เข้าหน้าแท้เฮานะ อันนี้หน้าเพิ่นเนาะพี่น้องตัวเขียวๆนี่เจ้าเพิ่นเสื้อผุยหลายเนาะ คืองามแท้หน้าเพิ่นหั่นน่ะพี่น้องเขียวกว่าหน้าเสาค่ำอีก เบอร์ก็คือว่าเยอะๆได้ หน้าเพิ่นได้นี่ หน้าเขา ไทบ้านนาคำใต้นี่แหละ หน้าไทเฮาเสือมีที่เขียวไปเลยเนาะละ นะ มาพี่ เนี่ย นี่หน้าเสาค่ำเนาะพี่น้อง ว่างหน้า หมดปุ่นเลยเนาะพี่น้อง เย็นได้เฮามาห่มไม้นั่นละ โอ้อยู่ห่มไม้ จะกงไม้พี่เด้อเนาะนี่นะ ห่มเย็นแท้ ตอนมาอันนั้นนะ ตอนมาดำนานะ มีหั่งแตนได้นี่นะ บินอยู่วีวีอยู่ ปะอัน ในความรู้สึกเนาะพี่น้อง มาเห็นข้าวหน้างามก็เลย โอ้มีแห้งหั้นนะ แบบคือเสื้อตนดำดำหน้านี่เมยเมยบัดแล้วมาเบิ่งข้าวหน้างามแล้วล่ะ คือมีแห้งแน่หั้นนะพี่น้อง แบบดีเจอหั้นนะอะไรกันเนาะ เดี๋ยวน้องพี่น้องข้าวหน้ากะ ถือว่าพอเบิ่งเนาะสำหรับปีนี้ก็ได้น้องพี่น้อง และ พุ่นละเกี่ยวหน้านั้นแล้วพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยจึงได้มาเกี่ยวนาโคกเนาะ อัน แต่ตอนนี้กับเพิ่นก็ยังไม่ได้ออกดอกเนาะข้าวนาโคกกะ แต่ข้าวนานั้นเริ่มม่านแล้วเนาะพี่น้อง สำหรับแต่ละปีก็แล้วนาพุ่นและนาอยู่บ้านพุ่นจึงได้มาเกี่ยวเนาะนานี้มันได้เกี่ยวตามหลังหมู่ คู่ปีเนาะพี่น้อง ไป เดี๋ยวอัน ตอนนี้สาวคำกับน้องย่านกะสิกลับบ้านแล้วเนาะพี่น้อง ไปย่านเมื่อบ้านปะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะพอสำนี้ก่อน ต่อไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามสาวคำในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคำเฮ็ดคลิปในต่อๆไป และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กะ บ๊ายบาย